ขณะที่ทางด้านของแกนนำเสื้อแดงเชียงใหม่ก็ออกมายืนยันนะคะว่าไม่เคยมีแนวคิดในเรื่องของการแบ่งแยกประเทศ ระบุว่าคนที่ออกมาพูดนั้นอยู่ในอารมณ์โกรธเพราะว่าถูกกดขี่มานาน ส่วนทางด้านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็ออกมาย้ำนะคะว่าเป็นวาทกรรมที่สร้างขึ้นมาเพื่อใส่ร้ายรัฐบาล ขณะที่โฆษกกอรมนก็ออกมาระบุนะคะว่ายังไม่ได้รับรายงานเรื่องของกองกำลังติดอาวุธแต่อย่างใดค่ะ โดยขณะนี้เรื่องของการแบ่งแยกประเทศโดยจะตั้งเป็นสาธารณรัฐประชาธิปไตยล้านนานั้นก่อให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมอย่างมาก โดยเฉพาะกลุ่มคนเสื้อแดงเชียงใหม่ที่ถูกจับตาเป็นพิเศษจากหน่วยงานด้านความมั่นคง ล่าสุดวันนี้นางกัญญาภัคมณีจักรหรือดีเจอ้อม แกนนำคนเสื้อแดงเชียงใหม่ได้กล่าวในรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand สถานีโทรทัศน์ Spring News ว่า คำว่าสปป.ล้านนาเป็นชื่อย่อของสมัชชาปกป้องประชาธิปไตยล้านนา ขอยืนยันว่าคนเสื้อแดงเชียงใหม่ไม่มีแนวคิดแบ่งแยกดินแดน คิดว่าคนที่พูดเรื่องนี้น่าจะอยู่ในอารมณ์โกรธเพราะถูกกดขี่มากกว่า ซึ่งการเคลื่อนไหวของคนเสื้อแดงเชียงใหม่ทั้งหมดเป็นเพียงแค่การแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ไม่หวังให้เกิดความรุนแรงแต่อย่างใด ขณะเดียวกันนายเอกชัยชัยนุวัฒน์โฆษกสมัชชาปกป้องประชาธิปไตยก็ได้ออกแถลงการผ่าน เฟซบุ๊ก ถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผบ.ทบ.ว่าไม่อยากให้ขยายประเด็นจนนำไปสู่ความรุนแรงและชื่อเต็มของสปป.ล้านนาก็คือสมัชชาปกป้องประชาธิปไตยล้านนาก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีจุดประสงค์เพื่อสนับสนุนการเลือกตั้งในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไม่มีนโยบายแบ่งแยกดินแดนกองทัพบกควรที่จะหาข่าวสองด้านอย่าไปเพียงเชื่อข้างเดียว ประเด็นดังกล่าวนั้นมาจากความรู้สึกคับแค้นใจของประชาชนในภาคเหนือและภาคอีสานที่ถูกกระทำมาโดยตลอดตั้งแต่การรัฐประหารเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนถึงปัจจุบัน ขณะที่ทางด้านนายจารุพงษ์เรืองสุวรรณหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวว่ารัฐบาลชุดนี้มีที่มาถูกต้องตามกฎหมายไม่มีเหตุผลอะไรต้องเป็นผู้แบ่งแยกดินแดนอย่างที่บางกลุ่มกล่าวหาทั้งหมดเป็นเพียงการให้ร้ายป้ายสีทางการเมืองมากกว่า ส่วนนายนพดลปัทมะที่ปรึกษาด้านกฎหมายของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพรรคเพื่อไทยไม่สนับสนุนการแบ่งแยกดินแดนอย่างแน่นอนพรรคเป็นองค์กรตามกฎหมายต้องปฏิบัติตามบทบัญญัติที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญ ขณะที่นายวิสุทธิ์ชัยนรุณอดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎรกล่าวว่าขณะนี้ประชาชนคงรู้สึกอึดอัดมานานก็เลยเอาเรื่องนี้มาพูดเพื่อให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องหาทางแก้ไขแต่ก็ไม่ได้มีการดำเนินการอะไรแถมยังถูกด่ากลับซะอีกแล้วก็เชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกในฐานะที่เป็นทหารของพระมหากษัตริย์ก็จะทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายที่สำคัญคงไม่ผลักให้ประชาชนไปยืนอยู่ฝ่ายตรงข้าม นายบรรณพจน์ พูนเพียร โฆษกกอรมนได้เปิดเผยถึงการตั้งกองกำลังในภาคอีสานและภาคเหนือว่ายังไม่ได้รับรายงานในเรื่องของการจัดตั้งกองกำลังในต่างจังหวัดมีแต่การนำเสนอทางสื่อมวลชนเท่านั้นโดยที่ผ่านมาทางผู้ราชการจังหวัดก็ได้ไปชี้แจงและทำความเข้าใจกับชาวบ้านแล้ว ในเรื่องดังกล่าวนั้นก็ทำให้มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงบทบาทและท่าทีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผบทบว่าสองมาตรฐานเนื่องจากพฤติกรรมที่ผ่านมาของนายสุเทพเทือกสุบรรณแกนนำม็อบประชาธิปัตย์นั้นบ่งบอกชัดเจนว่ากำลังยึดอำนาจประเทศแต่กลับไม่ดำเนินการอะไรแต่พอคนเสื้อแดงเคลื่อนไหวเชิงสัญลักษณ์ก็ถูกดำเนินการทันที